ดังนั้นบริษัทใหญ่ๆที่เขาคำนวณหาระยะเวลาคุ้มทุนก็ใช้ตัวอย่างเดียวกันนี้นะครับ นั่นคือถ้าเราต้องการลดค่าไฟ 3,250 บาทต่อเดือนนะครับ เขาคิดว่าใน 40 ตารางเมตรนั้นต้องใช้กำลังไฟฟ้าถึง 6.5 กิโลวัตต์ และต้องใช้เงิน 46,000 บาทต่อ 1 กิโลวัตต์ ดังนั้นถ้าเราต้องการใช้ไฟ 6.5 กิโลวัตต์ ก็นำ 46,000 บาท มาคูณก็เท่ากับ 299,000 ครับ ก่อนที่เราจะคำนวณหาระยะเวลาคุ้มทุนเรามาดูอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ที่จะอยู่ควบคู่กันทั้งอุปกรณ์หลักๆ เช่นโซลาร์เซลล์ อินเวอร์เตอร์ หรือแบตเตอรี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในส่วนประกอบชุดตั้งอยู่ด้วยกันถึง 25 ปี ก่อนที่เราจะคำนวณหาระยะเวลาคุ้มทุนมาดูอุปกรณ์ ทบทวนอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับมาดูอุปกรณ์หลักของระบบโซลาร์เซลล์คือตัวแปรที่สำคัญในการวางแผนการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้เกิดการคุ้มทุน ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ นั่นก็คือการเลือกเฟ้นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ ทุกวันอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ต่างผลิตมามากมาย แต่ละชิ้นแต่อุปกรณ์แต่ละอย่างนั้น เริ่มมีคุณภาพ ที่มีความแตกต่างกันมากมายที่เราจะเลือกเฟ้นนั้น ต้องตาถึงนะครับ ต้องเข้าใจ นะครับ ประสิทธิภาพและความเป็นมาตรฐานของมันด้วยนะครับ ครับหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็ออกมาดูเหมือนจะเป็นการพูดซ้ำแต่ไม่ใช่นะครับ ความลึกซึ้งความละเอียดของเนื้อ หาสาระสำคัญนั้นมีความละเอียดลึกซึ้งกว่า นั้นก็คือเกิด ที่มาที่ไปว่า ผู้รับฟังหรือออเดียนทุกแต่ละท่านนั้นก็มีพื้นฐานมีที่มาที่ไปที่แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วคลิปแต่ละคลิปล้วนแต่มีความสำคัญและมีประโยชน์กับท่าน แตกต่างกันตามพื้นฐานความรู้ที่มีอยู่แล้ว บางคนก็เพิ่งเริ่มต้น บางคนก็เพิ่งเริ่มต้นมาระยะหนึ่งแล้ว บางคนก็มีความชำนิชำนาญมากมาย นั้นก็คือที่มาที่ไปของการทำคลิป ดูเหมือนจะซ้ำซ้อนแต่ไม่ใช่นะครับ ครับมาทบทวนเรื่องแผงโซลาร์เซลล์อีกนิดหนึ่งนั้น แผงโซลาร์เซลล์มี 3 ชนิดด้วยกันตามชนิดหรือประเภทของการผลิตหรือวัสดุที่นำมาใช้นั้นก็คือ ตัวแรกก็ monocrystalline หรือเรียกว่า single crystalline ครับ ถัดมาก็เป็น poly หรือหลากหลาย crystalline นั้นก็คือแบบ polycrystalline และถัดมาก็แบบ amorphous แบบเคลือบฟิล์มเรียก amorphous crystalline นะครับนี่คือประเภทของ แผงโซลาร์เซลล์แล้วต่อไปมาดูอินเวอร์เตอร์มีแบ่งออกตามชนิดการใช้งานกันแล้วกันนะครับ อินเวอร์เตอร์แบบ grid tie inverter นั้นเป็นอินเวอร์เตอร์แบบที่ผลิตไฟออกมาแล้วขนานกับการไฟฟ้าได้เลย เข้าเฟสกันได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ชนิดที่ 2 แบบ microgrid inverter ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กนะครับที่มีกำลังขับไม่เกิน 2,000 วัตต์ แต่ผมไม่แนะนำให้ใช้ถึง 2,000 วัตต์ควรจะใช้แค่ 1,000 วัตต์ก็เพียงพอ ถ้าสูงกว่านี้แล้วควรจะไปเลือกแบบชุดใหญ่นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า string inverter นั่นเองนะครับ grid inverter หรือว่า micro inverter นี้เป็นขนาดเล็ก ถ้าเราใช้มากกว่า 1,000 มันตัวเล็กมันจะเกิดการสะสมความร้อนทำให้เกิดการเสียง่าย ควรจะใช้ที่ไม่เกิน 1,000 วัตต์ หรือ 800 วัตต์นะครับ เรียกว่า microgrid inverter อันที่ 3 อินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave Inverter ก็คือ แบ่งออกตามรูปแบบของการผลิต sine wave ออกมาคำว่า Pure Sine Wave เป็นรูปคลื่นที่มี wave เหมือนกันกับ 50 เฮิรตซ์ของการไฟฟ้านะครับ นั่นก็คือเรียกว่า Pure Sine Wave Pure Sine Wave เป็น pure บริสุทธิ์ที่ผลิตออกมาเช่นเดียว รูปร่างหน้าตาเช่นเดียวกับ เฮิรตซ์ของการไฟฟ้านั่นเอง ถัดมาก็อินเวอร์เตอร์แบบ Modified Sine Wave เป็นรูปคลื่นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นการ modify นั่นเอง ชื่อมันก็ดัดแปลงออกมาเป็นรูปคลื่นที่เป็นสี่เหลี่ยม ที่ใช้งานได้ในระดับเล็กๆนะครับ ถ้ามากกว่านี้แล้วจะเกิด พลังงานที่ไม่เหมาะสมกับงานที่นำไปใช้ในที่ไม่เกิน 1,000 วัตต์ 2,000 วัตต์นะครับ รูปคลื่นก็จะเป็นรูปคลื่นสี่เหลี่ยม ถัดไปอันที่5อินเวอร์เตอร์แบบ Hybrid Inverter Hybrid Inverter นี้ เป็นบินอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave นั่นเอง แต่รูปแบบการทำงานนั้นจะรับพลังงานจากแหล่ง จากซอสของพลังงานมาจากกังหันลมจากเครื่องยนต์ทำไฟ จาก แผงโซลาร์เซลล์คือมาผสมรวมกันอยู่ในอินเวอร์เตอร์ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับเรียกว่า hybrid inverter นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ต่อไปเราจะวางแผนว่าบริษัทใหญ่ๆ เมื่อมีการวางแผนติดตั้งขนาดใหญ่เขาจะวางแผนกันอย่างไร นั่นก็คือความแตกต่างของคลิปดูเหมือนจะเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน นั่นก็คือการเกริ่น บทนั้นก็จะเหมือนจะเหมือนกัน แต่รายละเอียดสาระสำคัญนั้นมาดูว่าบริษัทใหญ่ๆ ก่อนที่จะติดตั้งนั้นเขาจะวางแผนอย่างไร ใช้งบประมาณอย่างไรนะครับ ครับต่อไปมาดูเรื่องแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของในระบบโซลาร์เซลล์นั้นก็เป็นตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่มีราคาแพงนะครับ ดังนั้นการเลือกใช้ระบบ แบตเตอรี่แต่ละชนิดแต่ละประเภทนั้นให้เหมาะกับงานนั่นเองนะครับ มาดูว่ามีกี่แบบนั้นก็มี 4 แบบแบตเตอรี่แบบน้ำหรือเรียกว่า flush แบตเตอรี่แบบเจล deep cycle ที่ผลิตออกมาเพื่อใช้กับระบบโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลย นั่นก็คือเรียกว่า Deep Cycle นะครับคือว่า Deep ในที่นี้ก็คือการความลึกของการคลายประจุ ได้ที่มากกว่ามีประสิทธิภาพกว่านั่นเอง ถัดมาตัวที่ 3 ก็คือแบบตะกั่ว และที่สำคัญคือแบบที่ 4 แบบลิเธียม แบบลิเธียมนั้นแบ่งออกเป็น 2 ชนิดเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็คือ แบตเตอรี่อีกชนิดหนึ่งที่นำมาใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูง รายละเอียดเรื่อง DOD นั้น แบบไหนนั้นผมจะแยกอธิบายต่างหาก อีกคลิปหนึ่ง เพราะมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจมีมาก มาดูลิเธียม 2 แบบมีอะไรบ้างลิเธียมแบบไอออนแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็มีประสิทธิภาพในการผลิตและการคลายประจุนะครับ ที่สามารถเก็บได้นานนะครับ การคลายประจุอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวที่ 2 ก็คือลิเธียมไอออนแบบฟอสเฟตตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพที่สูงกว่า แบตเตอรี่ลิเธียมแบบไอออนแบตเตอรี่คือพัฒนามาจากไอออนแบตเตอรี่นั่นเองที่เรียกว่าลิเธียมไอออนฟอสเฟตมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ การคลายประจุและทนความร้อนได้ดีกว่า การคลายประจุได้ดีกว่า DOD ก็สามารถคลายประจุได้มากกว่านั่นเองนะครับ นี่คือแบตเตอรี่ที่ใช้ในระบบโซลาร์เซลล์ เป็นอุปกรณ์เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่มีราคาแพงนะครับ จึงมีการวางแผนที่วางแผนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ในกลางวัน เพื่อหลีกเลี่ยงการนำแบตเตอรี่มาใช้งาน เนื่องจากแบตเตอรี่เป็นตัวที่สร้างต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับ ตัวอย่างโรงงานขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ไฟในเวลากลางคืน ก็จะไม่นำแบตเตอรี่มาเกี่ยวข้องเนื่องจากแบตเตอรี่ นั้นมีต้นทุนราคาที่สูง เพราะฉะนั้นการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป มีอายุการใช้งานตั้งแต่ 5 ปีถึง 20 ปี และ 25 ปี เพราะฉะนั้นการนำแบตเตอรี่มาใช้ในรูปแบบของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ใช้ไฟกลางวัน ก็จะหลีกเลี่ยงการใช้แบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่มีความสำคัญที่ มีประสิทธิภาพที่สุดเป็นตัวแปร <coughs> ที่สำคัญในการวางแผนนั้นก็คืออินเวอร์เตอร์นั่นเอง อินเวอร์เตอร์จะต้องอยู่คู่กับอุปกรณ์อื่นๆถึง 20 และ 25 ปีนะครับ และ <coughs> อีกตัวอย่างหนึ่งนั้นก็คือเรามาทบทวนความรู้เล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้นะครับ คำว่า on grid กับ off grid มาดูความหมายของคำว่า on grid คำว่า grid ในที่นี้หมายถึงไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่างๆ หรือว่าไฟฟ้า ส่วน กลาง ดังนั้นคำว่า off grid จึงหมายถึงการไม่ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลย เพราะฉะนั้นคำกล่าวที่ว่า on grid ก็คือการใช้ไฟร่วมกับการไฟฟ้า กับ off grid นั้นก็คือการใช้ไฟจากแบตเตอรี่โดยตรง หรือเรียกว่า stand alone นะครับ on grid และ off grid หรือ hybrid ทั้งระบบ on grid และ hybrid ต่างต้องมีการใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น ซึ่งเป็นระบบ คนละส่วนกันกับระบบ off grid นะครับ คนส่วนใหญ่เลือกใช้เนื่องจากมีความเสถียร กว่าระบบ off grid ส่วนใหญ่แล้วระบบ on grid นี้ถ้าเกิด ไฟตกหรือว่า ไฟจากการไฟฟ้าไม่เสถียรพอก็จะรับไฟจาก แสงอาทิตย์ แต่ถ้าหากแสงอาทิตย์ในเวลาฝนตก จะไม่มีไฟจากแสงอาทิตย์ก็มาใช้ไฟฟ้าจากบ้านเมืองจากการไฟฟ้านั่นเองนี่คือความยืดหยุ่นนะครับ ไปมาไล่ทีละอย่างว่าการเลือกซื้อแผงโซลาร์เซลล์นั้นจะต้องดูคุณภาพประสิทธิภาพและมาตรฐาน นั้น เพราะว่าการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นั้นมีอายุการใช้งานตั้งแต่ 20 ปี 5 ปีถึง 20 ปีหรือ 25 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ร่วมก็เช่นเดียวกันอย่างอินเวอร์เตอร์ก็ต้องเลือกอินเวอร์เตอร์ที่มีประสิทธิภาพที่อยู่คู่กันกับแผงโซลาร์เซลล์ถึง 25 ปีเช่นกัน ดังนั้นการเลือกใช้แบตเตอรี่นั้นจะต้องมีการบำรุงรักษาอย่างดีถึงจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ดังนั้น โครงสร้างของบริษัทใหญ่ๆโรงงานอุตสาหกรรมที่มี rooftop ก็จะหลีกเลี่ยงการใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ คลิปนี้นอกจากผมเน้นในเรื่องระบบ โซลาร์เซลล์ที่เน้นเรื่องการเลือกเฟ้นอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพ ที่จะอยู่ รวมกันได้ถึง 25 ปีนั้นก็คือยกตัวอย่างในการคำนวณหาระยะเวลาคุ้มทุน เพราะฉะนั้นใช้ตัวอย่าง 25 ปีเป็นหลัก ดังนั้นบริษัทใหญ่ๆที่เขาคำนวณหาระยะเวลาคุ้มทุน ก็ใช้ตัวอย่างเดียวกันนี้นะครับ นั่นคือถ้าเราต้องการลดค่าไฟ 3,250 บาทต่อเดือนนะครับ เขาคิดว่าใน 40 ตารางเมตรนั้นต้องใช้กำลังไฟฟ้าถึง 6.5 กิโลวัตต์ และต้องใช้เงิน 46,000 บาทต่อ 1 กิโลวัตต์ ดังนั้นถ้าเราต้องการใช้ไฟ 6.5 กิโลวัตต์ ก็นำ 46,000 บาท มาคูณก็เท่ากับ 299,000 บาทนะครับ ต้องใช้เวลากี่เดือนถึงจะคุ้มทุน ดังนั้นเราก็นำดูตามภาพนะครับ ดังนั้นเราก็นำ 299,000 มาหารด้วย 3,250 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วจะได้ 92 เดือน นี่คือระยะเวลาคุ้มทุนนะครับ หลังจากนั้นไปก็เป็นเวลาที่เราได้กำไรคืน คือเราใช้ไฟฟรี ส่วนที่เหลือคือเราใช้ไฟฟรีนั่นเองนะครับ ครับก่อนที่เราจะคำนวณขั้นตอนต่อไปเราเอา 92 เดือนนี้มาหาจำนวนปีก่อนว่า 92 เดือนนั้นมันคือกี่ปี ดังนั้นเราก็นำ 92 เดือนตั้งและหารด้วยจำนวนเดือนแต่ละปีคือ 12 ก็ได้ 7.6 นะครับ ดังนั้นเราใช้เวลา 7 ปีครึ่งเป็นระยะเวลาที่คุ้มทุน หลังจากนี้ไปก็เป็นเวลาที่เราต้องใช้ไฟฟรีนะครับ ดังนั้นเราก็นำจำนวนอายุของระบบโซลาร์เซลล์ 25 ปีตั้ง และก็คูณด้วย 12 ก็จะได้ 300 เดือน นี่คือทั้งหมดมี 300 เดือนในระยะเวลา 25 ปีนะครับ ดังนั้นเราก็นำ 300 เดือนตั้งและลบด้วย 92 เดือนที่เราใช้ไฟในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะเหลือ 208 เดือน 208 เดือนนี้ก็คือ ดังนั้นเป็นที่ทราบแล้วว่าเราใช้เวลาไป 7 ปีครึ่งเป็นระยะเวลาที่คุ้มทุน หลังจากนั้นไปเราก็เป็นการใช้ไฟฟรี เราก็นำ 25 เดือนคูณด้วย 12 ได้ 300 เดือน และลบออกจาก 92 เดือนก็เหลือ 208 เดือน นี่คือเวลาที่เราใช้ไฟฟรี เราก็นำ 208 เดือนตั้ง คูณด้วยที่เราลดค่าไฟไปเดือนละ 3,250 บาทนะครับ 208 เดือนตั้งคูณด้วย 3,250 บาท ก็จะได้เท่ากับ 676,000 บาท นี่คือส่วนที่เราได้กำไร คือเรียกว่าใช้ไฟฟรีนะครับ เป็นเวลาต่อไปอีก 208 เดือนนะครับ ดังนั้นที่เรานำวิธีนี้มาคำนวณเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รู้เทคนิคกลเม็ดต่างๆในการคำนวณหาระยะเวลาคุ้มทุนตามที่บริษัทใหญ่ๆเขาใช้คำนวณกันเป็นมาตรฐานโดยทั่วไปนะครับ เวลาไปรับงานหรือเรารับเหมางานโดยรวมติดตั้งรูฟท็อปต่างๆเขาก็จะคิดที่ 40 ตารางเมตร ก็จะได้ใช้ไฟไปต้องใช้เงินไปเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ